ตลอดเดือนที่ผ่านมาก็มีกลุ่มปัญญาชนคนรุ่นใหม่นะครับที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิดก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายครับแต่ก็มีจุดร่วมเดียวกันคือการชุมนุมจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงและโซเชียลมีเดียก็คือพื้นที่ที่พวกเขาเลือกใช้ครับ
ตัวแทนสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยกลุ่มนี้ประกอบด้วยนักเรียนชั้นมัธยมและนักศึกษาจากหลายมหาวิทยาลัยที่มีข้อเสนอต่อการปฏิรูประบบการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเรียกร้องให้ประชาชนทุกฝ่ายใช้สติอยู่เหนืออารมณ์
พวกเรานักเรียนแม้จะมีเสียงอันน้อยนิด เสียงไม่ดังมากมายนะแต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายรับทราบใช้สติยิ่งกว่าอารมณ์ของท่าน มหาตมะคานธีกล่าวไว้ว่าการไม่ใช้ความรุนแรงเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์มีอหิงสามีอำนาจยิ่งกว่าศาสตราวุธใดๆแต่กระนั้นคานธีก็ได้กล่าวไว้ว่าตาต่อตาทำให้โลกทั้งใบตาบอด
ด้านกลุ่มการศึกษาปริทัศน์นักเรียนนักศึกษาที่มีผลงานเขียนผ่านวารสารการศึกษาปริทัศน์และจัดกิจกรรมวิพากษ์ระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่องได้ออกมาแถลงผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าขอให้ทุกฝ่ายไม่สร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความรุนแรง
การสิ่งใดอันจะนำไปสู่เงื่อนไข ที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการปกติ ให้ยับยั้งเพื่อรักษาไว้ซึ่งหลักนิติรัฐ อันจะนำไปสู่ความสงบสุขของประชาชน
ประการสุดท้ายขอให้ประชาชนทุกกลุ่มใช้สติและพิจารณารับฟังข้อมูลข่าวสาร
ขณะที่กลุ่มอิสระสภาหน้าโดม กลุ่มปัญญาชนคนรุ่นใหม่ ได้ออกเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพต่อหลักนิติรัฐและนิติธรรม
อย่างรอบคอบ สุดท้ายนี้ทางกลุ่มอิสระสภาหน้าโดมเราเคารพสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองตามหลักประชาธิปไตยและหลักนิติรัฐนิติธรรมพร้อมกับหวังว่าจะมีการสร้างความเข้าใจการเจรจาและการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
ก่อนหน้านี้กลุ่มปัญญาชนคนรุ่นใหม่ที่ติดตามสถานการณ์การชุมนุมอย่างใกล้ชิดได้พบปะและแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างต่อเนื่อง หลายคนมีท่าทีและความคิดเห็นต่างกันแต่ท่ามกลางวิกฤตการเมืองในครั้งนี้พวกเขามีข้อเสนอร่วมกันว่าการแสดงออกทางการเมืองของแต่ละฝ่ายจะต้องยึดแนวทางสันติวิธีและไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดการแทรกแซงโดยใช้อำนาจนอกระบบ